สวัสดีครับมื้อนี้ โรงงานวิถีไทบ้าน มาพระนครนะครับนะ แต่งตัวมา อันนี้บ่แม่นเกิบขี้เด้รองเท้าแตะนะ อันนี้กระเป๋าสัญลักษณ์เอาครับ ไปเราสิไปพระนครอยู่เป็นย่างตัวว่ะ ไปไปไป ไปพระนครเขาอ่ะ โอ้ยดี โอ้ยพระธาตุครับ วัดเขมาภิตาราม
พระธาตุเมืองนนท์
เก็บเอา
เด้อ
ไปพระเนตรเฮียนี่ครับ มีอัดเงิน4 บาท โอ้ยโชคดีได้เงิน มีหมากฝรั่ง ได้4 บาทนะโอ้ยขยะหลายเนาะ อ๋อครับ
มึงตึกสูงสูงเนาะ
แต่งตายสไตล์มอซอสิเหรอครับไปเอา ไปหาบ้านเช่านำ หาบ้านเช่าสิเป็นแบบสไตล์ ไทบ้านไทบ้านเนาะไปเพิ่นว่าบอกว่าอยู่ในซอยนี้ สูงใช่ปะกล้าโดดปะ เก่งเนาะสร้างเลย ไปอันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ บ้านเพิ่นก็ดีนี่เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ด กันคนเข้าบ้านอ่ะ สงสัยนี่จะเป็นท่าเรือเก่าเนาะที่ใช้เรือเนาะ
ย้อนแสง
ว้าวสวัสดีครับ เอามาพัก มากทมก็มาพัก บ้านสไตล์บ้านนอก สไตล์ วิถีไทบ้านเนาะ นี่นะบ้านสองชั้น นี่ล่ะที่บ้านเฮาเลย เป็นห้องโอลิแฟนเลยบ่แม่นห้องพัดลม มูลค่า คืนละ400ครับถ้าพูดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนี่ เอาไปเบิ่ง บุญเกตเฮาครับ ที่บ้านเฮาเลยกลางอยู่กลางกรุง ไป อันนี้เป็นบ้านเก่าครับ ไปเฮ็ดใหม่ๆเอาไม้เก่ามาต่อแล้วก็เฮ็ด นี่เป็นมุมพิเศษพิเศษสำหรับจิบกาแฟ นี่น่ารักน่ารัก เฮ็ดมีคำโมอานุ ภาษาอย่างน้อย โมนามานุ บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง ตรงนี้นะเฮ็ดอันแบบคล้ายๆบ้านเนาะเป็นศาลเป็นคานสอดนะ นี่ครับร้านกาแฟน่ารักน่ารัก โอ้ อันนี้แม่คั่วกาแฟ อันนี้อย่างน้อยนะอันนี้เป็นมุมดนตรีครับมีอีเตงให้เล่นนำ ก๊อกก๊อกก๊อกเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย โอ้โห อันนี้เป็นห้องนอน เตียงเดียวครับ แล้วก็มี มุ้งแห่ห้าวพร้อม อันนี้มุ้งแห่ห้าว มุ้งแห่ห้าวมันใส่ยังไงวะ มันใส่หยังมุ้งแห่ห้าว เป็นจั่งซี้ติฮะ ใช่บ่ กางจั่งซี้บ่ แม่นบ่ <laughs> โอ้แม่นอยู่เดะล่ะเราสินอนได้บ่บ่เคยเห็นเนาะ โอ้ย มีกางได้วะ เรียบร้อยครับมุ้งอันนี้บ่เคยเห็นนะครับมุ้งเนี่ยเนาะมุ้งแห่ห้าวบ่เอิ้นมุ้งแห่ห้าวว่าซั่นเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้ ยามนั้นก็สิเข้าเปิดเข้าผ้าม่านกั้ง จั่งซี้ติ เรียบร้อย อันนี้เป็น
เกสต์เฮาส์
ห้องเป็นบ้านเช่า หรือว่าเป็นรีสอร์ทครับว่าพูดหรูๆเนาะ มื้อนี้เข้ามาในเมือง มาพาเด็กน้อยมาแข่งวอลเลย์บอลครับ เขาก็เลย บ้านนอกเข้ากรุง สิหาหม้องเช่านะครับเนาะ แบบ สไตล์บ้านนอกเรา ไปเชิญนี่ครับ บุญบุญเกสต์เฮาส์ว่าซั่น อยู่ในซอยวัดเขมากรแถวนนทบุรีข้างโรงเรียนสตรีครับ เพิ่นสิใช้ไม้เก่าครับ นี่ ไม้เก่าเพิ่นก็มาบิวใหม่ครับ ผนังใช้ไม้เก่าครับ อันนี้หน้าต่างเพิ่นสิเฮ็ด หน้าต่างเพิ่นสิเฮ็ดแบบ เปิดผ้าม่านกั้งจั่งซี้ ม่าน แล้วก็ปิดจั่งซี้ เพิ่นก็สิบิวใหม่ครับเป็นไม้เก่าๆเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งในห้องน้ำครับมันสิหรูบ่ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง สิมีอิหยังแหน่เฟอร์นิเจอร์มีหนึ่งที่นอนเนาะที่นอนหนึ่ง ที่นอนนอนสองคน แล้วก็มี โต๊ะเจแปนครับ โต๊ะเจแปนหรือว่าโต๊ะญี่ปุ่นแต่เป็นไม้ แล้วก็กระจก แล้วก็ โคมไฟ แล้วก็ แฟนตัวจริงต้องมีสองคนครับ แฟนนั่นก็แฟนครับ เอิ้นว่าพัดลม พัดลมมีสองตัว ผนังฝ้า เพิ่นสิเอาไม้อัด แล้วก็ไม้ระแนงตี นี่ แล้วก็มีโต๊ะคล้ายๆออฟฟิศตัวนึง เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวเราเบิ่ง toilet หรือว่าห้องน้ำครับ เอาเบิ่ง ห้องน้ำ นี่ เอาเบิ่งห้องน้ำ ห้องน้ำมีกุชชี่บ่ ห้องน้ำบ่มีครับห้องน้ำก็สิเป็น เอ้ยอันนี้เป็นแบบฝรั่งมา เพิ่นว่าลูกค้าส่วนหลายสิเป็นฝรั่ง
ญี่ปุ่น
ข้างๆก็สิเป็น อันนี้เพิ่นใส่ไม้ชะลา ข้างล่างคือไม้ชะลาครับ การผุเนาะถ้าเป็นไม้ ธรรมชาติมันสิผุง่ายเพราะว่ามันมีความชื้นแต่ว่าข้างบนมันก็สิเป็น ไม้เก่าครับแล้วเพิ่นเอามาบิวไม้ กระจกก็น่ารักเด้ เฮ็ดนี่โอเคแล้วไอเดียดีแล้วแบบนี้ อันนี้อ่างล้างหน้าแล้วก็เอา ให้โต๊ะเก่าครับ หม้องอาบน้ำ มีดอกไม้พร้อม มีดอกไม้พร้อม ไว้แต่ล้างไว้แต่อาบน้ำครับแล้วก็ปิดฉาก จ๊ะอีนี่จ๊ะอีเลย อันนี้ฉากนี่เพื่อสิเพื่อให้มันน้ำกระเด็นออกข้างนอก ไว้ข้างนอกทำถึงไม้มันมีโอกาสผุง่ายครับ ไปมีมุ้งลวดน้ำกันยุง อันนี้ก็จะปิดโคมรูๆแบบ จักหน่อยนึงครับมันเป็นแบบ สไตล์แบบ เป็นอย่าง บ้านๆนะครับวิถีไทบ้านครับแต่เสานี่ เสาไม้เก่าแน่นอนครับเอานี่มา เอาให้รีวิวใหม่ครับไอเดียดีครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ทางไหนประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นไม้อัด แล้วก็จะเอาอันแนงมาตี คล้ายๆเป็นไม้สมัยเก่า แล้วก็สิมี ปิด ผ้า ภาพดอกไม้นิดหน่อยครับ แล้วก็มีโคมไฟนี่เปิด หน้า มีข้างบนก็เป็นโคมอีกหนึ่งโอเคครับ ซ้ำ ไป ข้างนอกบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีติดเทมโพพร้อม พูดล่ะตึกสูงเลย บรรยากาศดีครับ สำหรับผู้ใดมา ในเมืองครับ ชอบสไตล์บ้านนอกต้องแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นเฮียนน้อย เฮ็ดน่ารักดี ทางนั้นเป็นเฮียนน้อยคือกันครับสิเป็นห้องรับแขกเป็นบ้านเดี่ยว ก็มีห้องนอนพร้อม ติดกัน มาเลย มีการสไลเดอร์ เออ ดีนะ สวยๆ นี่ครับ เป็นทรงเก่าๆครับ โอ้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดดีเฮ็ดดี ข้างหน้าสิทางนี้สิเป็นระเบียงหน้าบ้านครับ เป็นบ้านติดกัน มันเป็นไม้เก่าเบิดทั้งเบิด เอามาบิวใหม่ครับในสภาพเก่าๆ โอเค ค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟน้อยๆครับ นี่น่ารักดี กาแฟให้กิน เอากาแฟอีหยัง
เอากาแฟร้อน
เอากาแฟร้อน มันบ่มี มีแต่
มันบ่มีเย็น
กาแฟร้อนเพราะว่า ใส่น้ำต้มมันก็เลยร้อน โอเคเดี๋ยวสิ
มุมน่ารักน่ารัก
โอเคเดี๋ยวเราจะมากินกาแฟ ไป ไป เอาละ